Action.
ดาวกลางดินเจ้ากลับคืนถิ่นหรือยัง ดาวดวงน้อยยังคอยหวัง เป็นดาวเด่นดัง ในเมืองกรุง ลืมหน้าลาถิ่นว่าเกิดกลางดินกลิ่นโคลนฟุ้ง ไฟเป็นหงทิ้งดงทิ้งทุ่ง ระวังดาวรุ่ง น้ำตาริน คนจนจนสู้อดสู้ทนคอยเหงา ทุ่งดูร้างไรนางแนบเนา ไม่มีดาวเจ้า มาเคียงดิน ชายจนคนเก่ายังคอยเฝ้าแม่ดาวดิน ฝากวอนฟ้าตามหายุพิน ลดดวงลงดินมากินน้ำคลอง น้องเอ๋ยก่อนเคยให้สัญญาพี่ใต้เงาจันทร์ริมนาที ว่าคนดีจะไม่มีสอง เปลี่ยนใจไปแล้วหรือไรเนื้อทอง อวยชัยให้น้อง สู่ห้องหอทองของคนหลวง ชายใจโทรมคอยปลอบประโลมยามเหงา แม้นสิ้นหวังยังคอยเฝ้า วันที่ดาว มาชื่นสวง แงนคอรอท่า วันดาวบันป่าลา ดวงก็จะคอยรับช่วง ดาวดับดวงประดับกลางดิน